เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแค้นชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
อ้าวแม่ม่วง มาตั้งแต่เมื่อใด
มาสักพักแล้วแหละแม่เดือน
ไอเดน
อันใดแม่
เที่ยงแล้วหยุดพักกันก่อนเถอะลูก ท่านเจ้าเมืองเชิญขึ้นเรือนไปกินข้าวกลางวันกันก่อนเถอะเจ้าค่ะ
นี่ไงจ๊ะยายม่วงอ่ะเตรียมข้าวใส่ปิ่นโตมาให้แล้วจ้า ไอเด่น
จ้าแม่
ไปเอาเสื่อมา
เออ แม่ม่วง จะทำอันใด
ก็เอาเสื่อมาปูเพื่อให้ท่านเจ้าเมืองกินข้าวที่ข้านำมาไงเล่า
ก็ข้าทำเอาไว้บนเรือนแล้วไงยังไงล่ะแม่
อันนั้นมันเรื่องของแม่เดือนกับสามีแต่อันนี้ มันเรื่องของเจ้าเมืองกับข้า
เจ้าคำ เอายังไงดี
กับผมแนะนำว่าน่าจะรวมกันจะได้ไม่ต้องแบ่งพรรคแบ่งพวกขอรับ
ตกลง
ตกลงอันใดเล่าท่านเจ้าเมือง
แม่เดือน
เจ้าคะ
เดี๋ยวช่วยนำข้าวปลาอาหารของแม่ม่วงไปไว้รวมกันข้างบนเถอะนะ ข้าจะกินทั้งหมดนั่นแหละจะได้ไม่มีผู้ใดที่เจน้ำใจต่อข้า
เจ้าค่ะ แม่ม่วง นำอาหารของหล่อนขึ้นข้างบนเลยมาเร็ว ขึ้นไปกินด้วยกันข้างบน
ตามมาเร็วๆนะเจ้าค่ะ
ไป
เชิญกินเลยเจ้าค่ะท่านเจ้าเมืองแกงส้มปลาช่อนผักบุ้งรวมนี้ก็อร่อยนะเจ้าค่ะ
เรื่องผักเรื่องแกงเนี่ยต้องยกให้แม่เดือนของกระผม รสชาติจัดจ้านนัก
ท่านเจ้าเมืองเจ้าขาลองชิมแกงเลียงนิดหน่อยเป็นไรเจ้าคะแล้วจะติดใจไม่อยากกินแกงส้มอีกเลย
เอายายม่วง พูดจาให้ร้ายเช่นนี้ได้เยี่ยงไร
เอ้า ก็ท่านอยากยกเมียตนเองเหนือคนอื่นทำไมล่ะ
เอาล่ะทุกท่าน ขอให้สามัคคีกันเถอะนะ ข้าจะกินทุกอย่างนั่นแหละเพราะคงจะอร่อยทุกอย่างเพราะทุกคนทำมาจากใจ ใช่หรือไม่
ใช่เจ้าค่ะ
เดี๋ยวดังนั้นก็ขอให้กินพร้อมๆกันนะถ้ามิเช่นนั้นข้าจะกินไม่ลง มาลงมือเถอะ
นี่เจ้าค่ะน้ำ
ขอบใจจ้ะ
ยายม่วงจ๋า
มีอันใดท่านพ่อครูขำ
แกงเลียงนี่อร่อยนะ ในม่วง
ขอบใจจ้าท่านพ่อครู ท่านเจ้าเมืองเจ้าขาแกงเลียงรสชาติเป็นเช่นไรเจ้าคะ
อืมถูกคอนักแม่ม่วง
โอ้ย กะแล้วเชียวว่าต้องถูกใจท่านขุนแผนของนางม่วง <laughs> เอาอย่างนี้ไหมเจ้าคะ
เอาอย่างไรจะแม่ม่วง
เดี๋ยวนางม่วงอ่ะจะตามไปทำกับข้าวให้กินทุกมื้อถึงที่จวนเจ้าเมืองเลยนะเจ้าค่ะ <laughs> ทำแบบไม่คิดค่าตอบแทน <laughs> ทำด้วยใจอะเจ้าค่ะ <laughs> พรุ่งนี้ท่านเจ้าเมืองจะเดินทางกลับแล้วนางม่วงอ่ะขอตามไปด้วยคนนะเจ้าค่ะ นะเจ้าค่ะ นะเจ้าค่ะ นะเจ้าค่ะ
ตื่นแล้วเหรอครับท่านเจ้าเมือง
นี่พวกท่านตื่นก่อนใครอีกนะ พวกข้ามาอาศัยต้องขอโทษด้วยที่เสียมารยาทตื่นทีหลัง
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะเห็นท่านนอนสุขสบายจะตื่นตอนไหนก็ย่อมได้ ท่านมาพักบ้านอีฉันสองคนผัวเมียก็เป็นบุญหนักหนาแล้วเจ้าค่ะ
เดี๋ยวข้าจะออกเดินทางแล้วนะแม่เดือน
ทำไมรีบกลับนักเล่า
ก็ท่านเจ้าเมืองกลัวยายม่วงจะตามไปนะสิ
นอนขอรับพ่อครู ยายม่วงเนี่ยเอาแต่ใจนัก
เออ งั้นก็ต้องรีบ ไปก่อนที่ยายม่วงจะมา
เออพ่อเอายังไงดีฉันบอกสมรไว้ว่าถ้าจะไปเมื่อใดเนี่ยก็ต้องบอกเขาก่อน
ถ้าไปก็ต้องเจอยายม่วงนะสิ
เออ
ได้เจอแน่เด่น
ท่านเจ้าเมืองขอรับ เอาเรื่องอะไรดีขอรับ
เอาอย่างนี้แล้วกัน เจ้าเด่น เจ้าไปลาคนรักของเจ้าเดี๋ยวข้าจะออกเดินทางก่อน
เออ จะจะดีเลยขอรับไอเด่นลูกชายของกระผมไม่ได้ไปรับใช้ระหว่างทาง
ไม่เป็นไร ข้ามีพลขำคนเดียวก็เกินพอแล้ว ข้าลาก่อนละ พลขำ
ขอรับ
มาจับแขนข้า
โอ้ยจะหายตัวไปท่านเจ้าเมืองเหรอครับอุ้ยขำดีใจหลายสักครั้งหนึ่ง
ไป
เฮ้ย ไอเด่น เป็นบุญของเองนักที่เองได้พ่อกูแสนเก่งเช่นนี้
จ้ะแม่ข้าโชคดีแท้ ไอ้โดงรีบไปบ้านยายม่วงกันเราจะได้รีบตามพ่อครูไป จ้ะไปก่อนนะจ๊ะ